10 บริการที่สำคัญสำหรับนิสิตใหม่ ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินนิสิต บริการ 24 ชั่วโมง เพื่อความปลอดภัยทุกนาที โทร 0869369977 ทุนการศึกษาเพื่อนิสิต สร้างโอกาส สร้างอนาคต ให้กับทุกคนอย่างเท่าเทียม เสริมทักษะ เพิ่มรายได้ กับงานพิเศษระหว่างเรียน ความสบายใจของนิสิตคือเป้าหมายของเรา มาเปิดใจคุยกับเราที่ศูนย์สุขภาวะนิสิต พร้อมให้คำปรึกษา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 20 นาฬิกา ทุกคำถามมีคำตอบที่ศูนย์บริการข้อมูลสำหรับนิสิต ครบถ้วน ตอบโจทย์ทุกคำถาม สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ที่หอพักนิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวร มาพร้อมกับความสะดวกและความปลอดภัยในที่เดียว อุบัติเหตุเรื่องใกล้ตัว เตรียมความพร้อมทุกเหตุการณ์กับประกันอุบัติเหตุ เบิกจ่ายตามสิทธิการรักษา ท้าทายตัวเองเพื่อความสำเร็จ เปิดประสบการณ์ใหม่ มาเรียนนักศึกษาวิชาทหาร เพื่อการศึกษาที่ไม่ขาดช่วง ขอผ่อนผันการคัดเลือกทหารได้จนจบหลักสูตร พื้นที่สำหรับให้นิสิตมีส่วนร่วมในกิจกรรมจิตอาสา ทำงานร่วมกันเพื่อสังคมที่ยั่งยืน มาพบกันที่ศูนย์จิตอาสามหาวิทยาลัยนเรศวร ติดตามข่าวสารทันทุกช่วงเวลา กดติดตาม Facebook กองกิจการนิสิต มหาวิทยาลัยนเรศวร และยังมีบริการที่สำคัญอื่นๆ เป็นจำนวนมาก เข้าดูเพิ่มเติมได้ที่ NU First Year Student.